สวัสดีค่ะ เข้าสู่อีแก้วรีวิวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันตำข้าว
ไดฟุกุคนมง
<laughs>
โมจิ
โมจินะคะ ว้าว
หมอเจียหาตาก็หาย
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่ที่รู้ๆคือภาษามงเรียกว่า เขาเรียกว่าเอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะสิหยัวเออ ภาษามงเรียกว่าหยัวนะคะ
แต่ข้าวหนมนะคะ
ตำขนม
เขาเลี้ยงเหรอ
แฮ่
Run. Run.
I believe I can fly. I believe I can fly.
อันนี้คืออันที่เราตำเมื่อคืนนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเอาไปปิ้งกินกัน ใส่ใบตองแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ เขาเรียกว่าหยัว ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปแก้วจะมาทำเป็นรีวิวปีใหม่มงนะคะ เดี๋ยวจะมาใส่ชุดมงสวยๆให้ดูกันนะคะ แล้วก็ กำลังจะไปซักผ้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแก้วด้วยนะคะ ถ้าอยากให้แก้วทำอะไรก็คอมเมนต์นะคะ ถ้าทำได้เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะ บ๊ายบาย